นับต่อกันที่ว่าเจ้าของถึกนี่มาจากงวดแล้ว
โอ้ยมันก็นับทวนบ่ได้ละเนาะ
ถึกทับทุกงวดตีนี่ แต่หากบ่ได้ซื้อหลาย
10 บาท
ครับ
ไอ้แม่ยำคำเก่าพี่น้อง
หอมปากหอมคอนะแม่
พ่อใหญ่ว่า เจ้าคือบ่ซื้อหลายๆเนื้อก็อย่ามันบ่ถึง
ครับ
แปลกเนาะแม่เนาะที่แม่ฝันได้ปานนี้เลขก็บ่หลาย
เลขก็บ่หลายอ่ะ
ขายข้าวโพดก็ได้เป็นแสนๆ
17อ้าว มันลังคนน่ะซื้อลอยคูณลอย
ครับ
โอ้ยลอยคุณลอยมันก็จิบๆของเขาเขาเอาเป็นพันค่ะแม่แม่นนั่น
คนมาบอกคักปานนี้
แม่น
อีหลี
บ้านนี้ลูกสาวหลมาอย่าซื้อเด้อ10 บาท
ค่ะ
50คูณ50ไว้จังสิ
นี่คือบอกลอยคือลอย
<laughs> คันจะบ่มั่นใจเขาว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มันหนักบ่หลาย
อันนั้นเป็นเลขฝันหรือเลขหยังค่ะ
แล้วเขาโชว์กันนั่นก็ออกแล้วเลขออกแล้ว 160 ผีโชว์กันนั่นน่ะก็ได้เขาบอกเป็นโตจังสีอันนี้
อันนั้นกับพี่สู้กัน เอาอันนั้นบอกเป็นโต
หลังเงินแต่แนวหูอันน่ะบ่เห็นโตอัน160มันออกอีก
เมื่อคืนนี่ฝันอยู่ป่ะแม่
บ่ได้
นี่เพราะท่านได้ฝันเลยพี่น้อง
บ่ทันได้ฟันได้กันก็ยังว่า
บ่ทันได้เลี้ยงเพิ่นอยู่เนาะแม่
บ่ตองหน่วง
โอ
ถ้าโตหน่วงก็จักได้วะ
้ รอเบิ่งสักก่อนหอดย่างเพิ่นสิมาบอกเองเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นบอกเองเพิ่นโซเอง
เพิ่นโซเองเพิ่นบอกเองพี่น้องอาจจะได้ก็อดใจรอนะคะสรุปถามว่าวันไหนบ่ฮู้ได้พี่น้องเอ้ยว่าวันใด แม่วันไหนแม่ เนาะ ฮู้บ่
โอ้ยก็บ่ฮู้ละกันฮู้
เนาะ คือแม่บ่รู้ว่ามือใดแอดก็บ่รู้คือกันเพราะว่า FC เพิ่นสิพิมพ์มานะว่าจะได้วันไหนรอพี่น้องก็คือรอคันแม่เพิ่น ฝันนี่แอดก็จะเอาลงให้เบิ่งแต่ว่าตอนนี้ยังบ่รู้
ยังบ่รู้ยังบ่พัน
เพียงแต่ว่าเฮาเอาน้ำแดงเอาผลไม้ให้แม่จำให้เจ้าที่เจ้าฐานกับน้องกุมารเนาะแม่เนาะ
อันนาเพิ่นถือใจจักแล้วว่า
ถ้าเบิ่งสะก่อนเพิ่นสิมาว่าจังได
เพิ่นจะดีใจเนาะครับเนาะ
แอน
แสบผู้บ่แสบมักคือบ่มัก หาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิบอกเองดอกคันเพิ่นสิให้นั่น
ค่ะ
รู้จักโลกคันเพิ่นสิให้
แม่จักงวดต่อแล้วนะแม่ถึกมาจากงวดต่อกันแล้ว
อันถึกต่อกันนั่น
นับมาเนี่ยต่อกันเนี่ย
ต่อกันน่ะถึกแต่ผลแล้วมันหนักอันมันหนักขวำบอกขวำแต่อัน160นั่นแต่มันออกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ออกแล้วก็ออกอีกนั่นต่อหอดกันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เลขตัวเก่าเลขตัวเก่าเขาว่าจะไปซื้อ
ค่ะ
อันนั้นก็ขวำสมมติว่าออกน่ะคือวันที่2นี่
ค่ะ
ก็วันที่16ก็บอกก็ไปออกวันที่1จังสันเด้
ต่องวด
ต่องวดไปจังสัน
ค่ะ
อันเพิ่นสิให้
นับต่อกันที่ว่าเจ้าของถึงนี่มาจากงวดแล้ว
โอ้ยมันก็นับทวนบ่ได้ละเนาะ
นับบ่ถ้วน
ถึกทับทุกงวดตีนี่ แต่หากบ่ได้ซื้อหลาย
10 บาท
ครับ
ไอ้แม่ย้ำคำเก่าพี่น้อง
หอมปากหอมคอนะแม่
พ่อใหญ่ว่า เจ้าคือบ่ซื้อหลายๆเนื้อก็อย่ามันบ่ถึง
ครับ
แปลกเนาะแม่เนาะแม่ฝันได้ปานนี้เลขก็บ่หลาย
เลขก็บ่หลายอ่ะ
ขายข้าวโพดก็ได้เป็นแสนๆ
17อ้าว มันลังคนนั่นซื้อลอยคูณลอย
ครับ
โอ้ยลอยคุณลอยมันก็จิบๆของเขาเขาเอาเป็นพันค่ะแม่แม่นนั่น
คนมาบอกคักปานนี้
แม่น
อีหลี
บ้านนี้ลูกสาวหลมาอย่าซื้อเด้อ10 บาท
ค่ะ
50คูณ50ไว้จังสิ
นี่คือบอกลอยคือลอย
<laughs> คันจะบ่มั่นใจเขาว่า
บอก
คันเจ้าอันเจ้ากับ ซื้อรถนะ10คูณ50รถเขาว่าโอ้ยเศร้าๆๆกูว่าเด่น
10 บาทเนี่ยจะคือบ่มั่นใจเนาะค่ะ
10 บาทบ่มั่นใจยามได้ยามนั้น
บ่มั่นจักเทื่อหางออกก็เทื่อ
หักชื่อออกอยู่เตือ
โอ้ยเงือดอีหลีนี่พี่น้องแม่
อัดไปเธอออก83นะกะ มอเตอร์ไซค์ในเฮือน พันเข้าสู่กันนะกะ
ค่ะ
หาเลขหาเลขจะไปหาเลขเขาว่า
อืม
เขาเสียคันสิได้นะมีผู้เฮ็ดอ่ะมีผู้บอกลูกคันเลขนั่น
ค่ะ
คันสิพันนั่นอื่นนั่น
อืม
กับอัน ไปวัดบ้านอันนี้
วันไหน
บ้านเนี่ยเคยลืม บ้านบักชั้นเนี่ยโอ้บ้านบักทรงบ้านเนี่ยก็ลืม
ค่ะ
มันบ้านยังไง ไปวัดได้อันกลับมาได้อัน
ค่ะ
กลับมาเนี่ยครูว่าโอ้มาไล่ๆหรือไม่แต่ไม่ออกผู้เดียวเนาะเว้าลาวว่า
อืม
บ้านนี้สิมีรางวัลไหนเด้อลาวว่า
รางวัลยังแม่
พ้นโจ้มพระใหญ่มาให้
แปลว่าจะได้ป่ะแม่ ตีเอาเลขบ่
โจ้มพระใหม่คอยบ่เอา
เอา
โจ้มพระมาให้แล้ว
ค่ะ
จะไปไขเป็นขันเทา
ค่ะ
จะไปไขเลยไม่ออกนะ
ค่ะแม่เพิ่นบ่ให้ใคร
จะอุปโป เวลาจะอุปโปจะไปดอกไม้อื่น ดอกบัวอย่างเดียวล่ะบอก
อื ม
มาหอเทือนเอามาหอเทือนเลยมาเล่าสีแก้วนี่ยาคู่ อันนั้น
ค่ะ
ไปยุตาบ้านเราสีแก้วนั่น
บ้านเราสีแก้ววัดป่าล้อมแก้วบ่
บ้านเรา มันจะมีวัดป่าเราอยู่ป่าเนาะ
นั่นแล้ววัดป่าล้อมแก้วนั่นบ่จ้าแม่
ยาผู้ซื้อเรายาคู่เขียวน่ะไหมยาพอเขียวน่ะ
จักแล้วหนูบ่ได้ไปจักเทื่อ บ่ทันได้ไปอยู่ค่ะ
ขันบักไงขันเท่าเราไง
ค่ะแม่เพิ่นว่าจะได้แม่
ไม่ได้รางวัล
บ่
โยมจะเอาให้
แปลว่าจะได้บัดนี้
คอยเอาปึ๊บ มาหอเทือนเป็นยังบ่ตี
ว่าจะได้บัดนี้
มาหอเทือน หลานเคยนี่แหละ
เป็นหยัง
กูบ่เอาดอกสู้จักมันเป็นหยังในตากูนี่ ห้วยเพิ่นเอาให้เจ้าแล้วบ่
เอา
กูบ่อยาก กูบ่อยากได้เด้อันนี้ข่อยว่าเขาก็ส่งขึ้นในร้านเคยอันนี้
ค่ะ ค่ะ
มาเนื่อนมานอนบาติน
จะได้ป่านนี้ฟันบ่
เขาหลบว่า อุ้ยเอาเฮ็ดไหนตั้งสามกะตาจะเป็นหยังยังบ่เอาเขาว่า
อืม โอ้
สามกะตา สามกะตาเฮ็ดสามกะตา
ออกยังหรือเปล่า
แล้วมันก็ออก73แต่
โอ้เฮ็ดก็เป็น7 73 37
เฮ็ดก็เป็น 7 3 7 3นั่นเล่าให้แหละสามน่ะสามกะตา
โอ้ ให้แล้ว
ให้แล้ว
สรุปบ่ถือ
ถึกเตียนแต่ว่าบ่เอาของเพิ่น
โอ้ อ๋อถือ
เพิ่นเอาให้แล้วอันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นเอาอันนี้ให้แล้วเป็นหยังเจ้าบ่เอา
โอ้ ค่ะ
เฮ็ดตั้งสามกะตาเราว่าจังซี่
อันนี้ฝันเฮ้ยบ่ฝันนี่
เอาเลย พันติอันนี้
อันนี้ก็ฝัน
พันอันนี้บ่เอาอันพระเพิ่นเอาให้อันขันเพิ่นเอาให้น่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าหามไข่หามเปิด
อืมห้ามใครห้ามเปิด
เวลาอุปโปยเอาดอกไม้อันอื่นหมอยเอา เอาแต่ดอกบัว
ค่ะ
เอาบอก มาหอเนื่อนจักจะไปไหวสิ
ค่ะ
ยานล้าน โจมไปถิ่ม แล้วบ่เอาบานนี่
<laughs> ค่ะ
ย่ำแรงมาพันกันอย่างโอ้ยเฮ็ดตั้งสามกับตาเพิ่นเอาให้ยังบ่เอา
เฮ็ดสามกระตาเฮ็ดเป็นเจ็ดสามกระตา 73 37
เฮ็ดเป็นเจ็ด สามกับตาแล้วก็สามสื่อตายอากหลากอันนั้น
ซื้อเลย
หักเศร้าบาทอันเศร้าคูณเศร้าเดียวนะ
โอ้งวดนั้นถือว่าได้หลาย
ว่าละ
<laughs> หลายกว่า10 บาทพี่น้องโอ้
หลายกว่าจิ้มบาท
ก็ฝันแม่นแต่พี่น้อง
เอ้า
แม่ฝันแม่น
ก็จะว่าจะให้พัน
อืม
ขันพันนั่นมันนอกจาก ขันสิพันแปลนอื่นนั่น ก็เคยพันอยู่อันนะแต่ว่าเลยนั่น
ได้ให้ฝันคันฝันนี่แป๊กบ่
แป๊กเลยกันจังสิแหละ ขันพัน
นานๆฝันทีบ่แม่
นานพัน
ค่ะ
โอ้ยถึกสุ
ดีใจแต่เห็นคุณพ่อแล้วคุณพ่อแม่ฟันดับแฟกนะ ตอนเดินไป
ฝัน
เราว่าถือยัก
หาหน่อย
นานๆฝันที
เถื่อเราบ่ถือเราบ่เคยถือหลีกยักเถื่อเลย
ครับ ครับ
เราก็เลยบ่ซื้อเลย
คนยังไม่มีสุข
คือซื้อบ่หังบ่ถือ
เราบ่ซื้อ เที่ยวนั้นย้ายถือ10,000อยู่แถวอัน
ค่ะ
มันออก245นั่น
เอาก็สิถือหลายแต่วันนี้
245นั่นเพราะว่าเป็นยัง เราไปทำงานอยู่ลานมันนั่นพันลาน
ค่ะ ค่ะ
ลานมันยายควร
ค่ะ ถือหลายแท้
ถืออยู่อัน
เป็นหมื่นซื้อจักบาทบาท
หมื่น มันก็10,000ก็สิบ่ จักบาทละ10,000เขาก็ลืมแล้วมันตะด้นแหละ
สามโตเนาะมันเลยได้หลายเนาะ
สามโตมันเลยหลายอัน
สามตัวตรงบ่แม่
สามโตตรงเลยอัน
อะไรก็ฟันบ่แม่
พันอันนั้น
ไอ้ให้ถามเนี่ยเลขแต่ละงวดนี่ฟันทั้งนั้นบ่
มีแต่พันบ่ได้ซื้อน้ำเผยพันอย่างเดียว
ป้าดเจ้าคือซื้อหน่อยแท้อีแม่
นี่พ่อใหญ่อันนี้แล้ววะ
ฝันปานนี้เป็นยังคือซื้อหน่อยแท้
จังว่ามันซื้อน้อยลูกจังว่าโอ้ จังมันยังซื้อน้อย
เฮ็ดจะได้พี่น้องงวดนี้สิขอนำเด้อ บ่อยากว่าเขามาขอคันว่าเขามาเอาน้ำหลายอย่างมันบ่ปากบ่แปลก
ยันแบบ
<laughs> คืดน้ำจะได้เดี๋ยวนี้ อีหลี
ไอ้มาขอในต้นค้ำเลยดิ
บ่แม่ ไผมาขอ
ลมเป็นลมเป็นเพิ่นเอาก็มาน้ำลายคนแล้วไปเพิ่นก็ไปไปเฮ้ยไป
ค่ะ
คอย มันถือมาจังหวัดหมู่เพิ่นว่าไปไปมันว่าเป็นผาเป็นพ้นมากเราบอกให้เพิ่นมารบกวนเราสิบอกเองก็จังว่า
คือบ่ต้องมาขอ
เออบ่ต้องมาขอมาเฮ็ดนำเพิ่นเพิ่นสิบอกเองคือจังสิแล้วนี่เด้
บ่ต้องมาขอน้ำต้นไม้หันนี่น้ำ
เออเพิ่นบ่
ที่น้ำผานี่แม่ แต่ว่าคือถ้าเอาจากแม่อย่างเดียวคือฝัน
เจ้าจากแม่คือพัน
ฝันก็ได้ตรงๆนะเป็น
อันอยู่ในบ้านเนี่ยขอบไม่ออมเพื่อนก็ถือหลายคนอยู่นี่
บ่
เพิ่นก็ซื้อ น้ำ
แดง
โคกน้ำยังนี่มาให้กินคืนนี่
โอ้แม่เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นเบิ่งคลิปนำบ่นี่
ก็สิว่าถือน่ะ
เขาเห็นคลิปนำบ่นี่
บ่ได้เห็น แต่ว่าเข้ามาซื้อค่อยซื้อน้ำยาง
อ่า
เจ้าแล้วก็บอกอัน
ค่ะ
ลูกชายอยู่แต่ว่าลูกชายของเป็นบาได้คนอยู่ในเรือน
เพิ่นบ่อันนี้แมันบ่
เราบ่เฮ็ดเพิ่นอันแม่คนน่ะไปซื้อเลขอยู่ว่าซั่น
ครับ
<laughs> ไปซื้อเลขอยู่เดียวนี่
บ่ เอาขนาด
17เพิ่นว่า
ครับ
อืม
แต่บอกอีแม่เพิ่นเจ้าพันละบ่ว่าพัน17กูสิไปซื้อเดียวคือเขาคือนานมาแท้ข่อยว่า
บ่ บ่โอ
เขาก็เลยว่าบักไอ้อมมันซื้อบักไอ้อม
้ ค่ะ
อัน แม่มึงซื้อตัวนี้แหละกูคนละเงินว่า17ว่า
โอ้คนก็บอกเขาได้อยู่เนาะแม่
เพิ่นบอกเขามันบอกกูเลยบอกน้อยน่ะถามเจ้ามัน
ครับ
เราบอกน้ำดีแท้
ครับ
บ่ทันได้เห็นจักเทื่อ
เพิ่นเว้าดีดี
ครับผมครับผมเราสิ
ครับ
บ่
ว่าดอกเรา
แล้วเว้าม่วนแม่นบ่แม่
ประสาท
อ๋อคล้ายๆกับ
เราบ่เห็นไหนเพิ่นดอกเรา
เพิ่นอยู่เรือนบ่แม่
นั่ง อยู่เฮือนนั่นแหละ
อ๋อก็ดีตัวเพิ่นดูแลตัวเองได้ก็พอแล้ว
กับน้องสาวเราน้องสาวเราอยู่บ้านมวยนี่
คนคนรูปหล่อพร้อมเลยขาวๆ
บ่